โอ้ยลำตัวสวยงาม
ได้ครับหัวก็ได้ นี่ งามงามหัว
งาม
ลำตัวสวยงาม
เออหัวแม่
ของแท้
ของแท้ตัวเนี้ย
ไฮไส้ครับไฮไส้ อัดบังนิ้ว
อยากอยู่กัน
มันกินหยังก็บ่แซ่บแซ่บ
ว่า
ไปกัน กัน
ปิดฝาปิดฝาฝาเส
อันนี้ข้างหลัง
นั่นละน็อตน็อตก็หาเบิ่งเอาอยู่นั่นแหละน็อต น็อตอันไหนมันว่างก็เอานั่นแหละนะนั่นอยู่เทิงเนี่ย
บ้านเขาเพิ่นมาให้เด้30ครับ บังสองบังหนึงครับ ครับ เฮียนครับ ไปนะ ลอยเลยเด้อ บ่หันบ่หอดเด้อ
อัดท่อ2พี่น้อง อัด2นิ้วครับ ท่อนิ้วอัดไปแล้วบ่ได้ไทยเบิ่งพี่น้องทำตัวงาม เดี๋ยวรอชมท่อ2ครับ
ท่อ2แล้วก็บังมือ
ตัวสีแล้วคำพอดีพี่น้อง คอดคอดคอด โอ้ยลำตัวสวยงาม
ได้ดอกหัวก็ได้ นี่ งามงามหัว
ว่างาม
ลำตัวสวยงาม
เออหัวแม่
ของแท้
ของแท้ตัวเนี้ย
ไม่ได้เปิดแล้ว60อ่ะ
ต่อไปบั้งหมื่น
บั้งหมื่น เดี๋ยวเข้าเมียเข้ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าจะเสีย
บั้งหมื่นอัดมื้ออื่นเตี่ย
บ่ รั่วตัวนี้เลย เข้าเมียกัน นั่นจังแล้ว
นะครับ ตัวที่แล้วก็คำ
เอาน้ำ